หมานการ์เด้นสวัสดีครับ ครับผม วันนี้ผมจะพามาดูลูกๆของขาวพยัคฆ์นะครับ ว่าจากที่เขียวๆของการลงท่อแต่ก่อนประมาณสัก3 อาทิตย์ได้แล้วครับ ตอนนี้ขาวพยัคฆ์ที่ลงไว้เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูใบแรกก่อน ใบที่2แหละใบนี้ ใบแรกตัดไปแล้วนะครับ เขียวด่างประมาณนี้ครับ โอ้ยก็ไม่ซูม นี่ครับเขียวด่างประมาณนี้นะครับ ใบต่อมาประมาณนี้ครับ แล้วดูใบล่าสุดครับผม โอ้โห ลูกขาวพยัคฆ์ นี่เลย อย่างที่บอกครับ น้องจะสวยตอนเริ่มโตนะ เนี่ยก้านด่างดีมากครับผม นี่อันนี้ต้นแม่พันธุ์ ต้นลูกของต้นแม่พันธุ์ของเราครับ นี่สวยมาก อ่ะไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้อีกต้นครับ ต้นนี้ตอนแรกก็ เขียวๆด่างหน่อย หรือว่าแทบจะไม่ด่างเลยนี่ดูใบ นี่ครับ แต่ว่าเราให้ดูก้านหน่อนี่ครับก้านลูกอะไรขึ้นมาเลย เราคอยดูนะครับ1 2 3โอ้โห นี่ครับ ใบขาวพยัคฆ์ ต้นลูกนะครับ ผมอันนี้ต้นนี้ยังไม่โต นี่แค่ประมาณแค่90 นิ้วเท่านั้นเอง นี่9 ถึง 10 นิ้วเองครับ ใบนะครับแบบนี้เลย นะครับ ก้านด่างนะครับ ตรงนี้ด่างดีมาก เดี๋ยวใบต่อไปก็จะเริ่มด่างดีละ นี่เราเลี้ยงแล้วเราลุ้นได้ขนาดนี้เลยครับผมเทียบกับใบนี้ โอ้ สวยทั้งสองต้นเลยอ่ะเดี๋ยวรอดูต้นนี้นะครับ อันนี้ใบยังไม่เท่าไหร่ นี่แต่ก้านด่างมาแล้ว ยิ่งโตยิ่งด่างนะครับผมต้นนี้จะติดด่างนิดหน่อย เดี๋ยวต้องคอยมาดูว่า ต่อไปมันจะด่างแค่ไหนนะครับ โอ้โห ผมชอบใบนี้มากเลย สวยมาก สวยเหมือนแม่เขาเลยครับ สวยเหมือนยายเอางี้ดีกว่าต้นนี้ต้นหลาน นี่อันนี้ต้นเต็ม สวยมากครับด่าง บอนนาไทยขาวพยัคฆ์ครับผม